ครับ สวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับ ขากลับจากหาดใหญ่นะครับผม กำลังเดินทางกลับ โอ้ อุปสรรคมีหลายครับวันเนี้ย มาลงงานกะฝนตก มีของชำรุดอยู่สี่ห้ากล่องครับผม ก็เลย ก็ยังบ่รู้ครับ ค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ยังบ่ประเมินออกมานะครับผม เปลี่ยนได้หรือบ่เปลี่ยนก็ยังบ่รู้ครับผม เพราะว่าฝนมันตกแรงมาก ตั้งแต่พัทลุง แยกพัทลุงมานะครับ ตกมาถึงรัตภูมิ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้ฝนตกแฮง นี่ก็กำลังจะเดินทางกลับครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ สักพักหนึ่งครับผม ก็ถ่ายคลิปฝากให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม ออกมาชมมาเบิ่งครับผม นี่แหละครับ เมืองหาดใหญ่นะครับ เขตเมืองหาดใหญ่ครับผม ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับครับผม ฝนก็ตกปรอยๆ ครับ แต่ก็รถแล่นได้แน่เล็กๆ น้อยๆ ครับผม บ่ตกคือตอนขามาแต่กรุงเทพฯ ขามาตกแฮงครับผม นี่ผมก็เดินทางออกมาจากหาดใหญ่แล้ว ประมาณ 10-20 โลแล้วละมั้งครับเนี่ย ที่เดินทางมาเนี่ย เกือบ 20 โลแล้วมั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ฟังเพลินๆ ดูเพลินๆ นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูวิวธรรมชาติ ตามเส้นทางครับผม ช่วงรถบ่หลายนะครับผม ถ่ายได้อยู่ครับผม รถบ่หลาย ถ่ายมือหนึ่งครับผม จับโทรศัพท์มือหนึ่ง แอดขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ดอนใจรักชาแนลนะครับผม ฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจมิตรรัก FC ทุกท่านแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ถนนมันแฉะมากครับผม ขอได้รับความขอบคุณจาก FC ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ